โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับ
DJ Bass Remix.
วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะบังนก Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ทิกเจอร์แพ็คพร้อมแจกนะครับ ก็ไปโหลดใน YouTube มาเห็นว่าสวยดีนะครับ ก็จะเอามาแจกนะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็เลยเอามาแจกนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ชอบสีเขียวอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็มีสีเขียวอย่างนี้จะให้พลาดได้ยังไงนะครับ ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ใครที่ชอบผมมากก็อย่าลืมติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มาแจกทิกเจอร์แพ็คพร้อมรีวิวแค่นี้จบ
DJ Bass Remix.
ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ก็เป็นหินเป็นแร่อะไรแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมากพ่องเลยโดย เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนะครับ ก็นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบผมก็อย่าลืม กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ